สิ อาซิอาซิ เอามาเร็วๆ <laughs> โทรศัพท์หล่น เอานี่ทางไหนล่ะ เอามาทางนี้ โทรศัพท์ร่วงเพื่อนๆ เมาหรือไม่เมา อืม อึ๊บ โอ้ย สบายใจ เอามานั่งคุยกัน กินอิ่มมาแล้วก็เลยมานั่งคุยกันดูซิว่า ลงไปกินข้าวข้างล่างมาว่าจะทำ YouTube ว่าจะ Live สดข้างล่าง เสียงเพลงมันดังมาก Live สดไม่ได้ มันโดนลิขสิทธิ์ ตรงที่คาสิโนอะ ลงไปกินข้าวที่คาสิโนมาเมื่อกี้อิ่มมาก กินอาหารเม็กซิกันอิ่ม โอ้ แวะมาหาเพื่อนคุย ใครจะเป็น เป็นเพื่อนคุยแพทได้บ้างตอนนี้ แพทเมานะเนี่ย ตอนนี้เมานะ ลงไปกินมาการีต้า ค็อกเทล แก้วหนึ่ง แล้วก็ กินเนื้อสเต็กย่าง ร้านเม็กซิกันตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นมา เพราะว่าที่เมาเพราะอะไรรู้ป่ะ คือกิน คือดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะกินข้าว แล้วมันไม่มีอะไรตกถึงท้องไง ตื่นมาบ่ายสาม ตื่นมาบ่ายสาม บ่ายสี่โมง แฟนลุกไปทำงานแต่หกโมง หกโมงเช้า อีตะอีเมียตื่นมาบ่ายสาม <laughs> สบายไหม ชีวิตเป็นคุณนายเป็นอย่างนี้เองนะใช่ไหม <laughs> ตื่นมาบ่ายสาม ลงไปหาอะไรกิน ลงไปหาอะไรกินใต้ถุนโรงแรม ขี้เกียจออกไปข้างนอกไง เพราะว่า รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย <laughs> รู้สึกไงก็ไม่รู้ก็เลย ขี้เกียจนั่งรถนั่งเลยก็หากินแถวเนี้ยง่ายๆ กินอะไรง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยาก ใครแวะมาทักทายแวะมาคุยได้ ตอนนี้ที่เมืองไทยกี่โมงแล้ว เพื่อนๆไปทำงานกันหมดแล้วมั้งเนาะ แพทคิดว่าเพื่อนๆคงไปทำงานแล้วแหละ มีคนจากประเทศไหนรัฐไหน จากอะไรมาแวะมาคุยกันได้ ดูหน้าตาอ้วนมากเลยช่วงเนี้ย กินกินกับนอนไม่ได้ทำอะไรอ้วน กลับจะอ้วนเหมือนเดิมมันกินกินนอนนอนไม่ได้ทำอะไร แชมเปญแฟนซื้อ แฟนซื้อแชมเปญมาให้ใส่ห้องไว้ให้ ไว้เปิดกิน ก็เลยเปิดกินแชมเปญ กลัวเราจะไปนั่งดื่มข้างนอกหรือไงไม่รู้ ซื้อแชมเปญมาให้เมาอยู่ในห้องนี้บอกเมาแล้วก็นอน ไม่ต้องออกไปข้างนอก <chuckles> ใครแวะมา เอากล้องมาใกล้ๆ จะได้เห็นหน้าชัดๆ โอ้ย แพทกินมาการีต้าไปแก้วเดียวเองเมามาก โอ้ มีคนดูอ่ะ มีคนคอมเมนต์เลย ใครเข้ามาคอมเมนต์มาคุยด้วยบ้าง แพะแวะมาทักทายเพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้ว วันจันทร์ก็ไปทำงาน วันจันทร์ก็ไปทำงานปกติ เป็นอีแจ๋ว เป็นอีแจ๋วปกติ อย่าคิดว่าไม่ได้ทำงานนะ ทำงาน ทำงานเหมือนเดิมแหละ คนเราไม่ทำงานมันก็ไม่มีเงิน ทำงานแล้วมันก็มีเงิน เราจะใช้อะไรเราก็ใช้ จริงไหม อยากซื้ออะไรเราก็ซื้อ อยากใช้อะไรเราก็ใช้ ดูกระเป๋าตังค์ นี่การ์ดเข้าห้อง บัตร บัตรเข้าห้อง มานอนสี่คืน รูดแต่บัตรเครดิต เงินสดไม่ได้ใช้เลย แพทมีเงินสดอยู่นะ แต่ว่าเอาไว้ในเก็บไว้ ไม่ได้ใช้ กระเป๋าตังค์ ชอบมากเลยกระเป๋าตังค์ใบนี้ ชอบ ดูใหม่เอี่ยมเลยไหม ซื้อนานแล้ว ซื้อตอนนั้นมันยังถูกๆอยู่เลย เดี๋ยวนี้มันแพงนะ หลุยอ่ะ เดี๋ยวนี้หลุยมันขึ้นราคามันแพง กระเป๋าใบนี้เหมือนกันชอบ เนี่ยไปไหนก็จะเอากระเป๋าตังค์ใบนี้ไป เอาให้ดู ไปไหนก็จะพกกระเป๋าใบนี้ ชอบมากถูกใจ ชอบมากเลย ถูกใจ ใบอื่นมันมี มีอยู่เจ็ด มีเจ็ดใบอะหลุยอะ มีหลุยเจ็ดใบ แต่ชอบใบนี้มากที่สุด ใบนี้เป็นคู่ขวัญคู่ประจำไปไหนก็ต้องหิ้วใบนี้ไปชอบมาก อืม ใช้แบบทนุถนอมไม่มีรอย ของแท้ของแน่ของนอน ไม่ได้ก๊อปนะจ๊ะ ไม่เคยซื้อของก๊อป ของแท้ แว่นตา แว่นตาดีออ ก็ใส่ ใส่ไปเท่ๆแบบ เท่ๆอย่างเงี้ย ใส่ไปเท่ๆ เข้ากับหน้าแพทไหม มันใหญ่ๆนะแพทชอบ มันปิดโหนกแร่ มีโหนก ปิดโหนกได้ ชอบ อืม ไม่แพง อันนี้ประมาณห้าร้อยเหรียญก็ประมาณ เท่าไหร่หมื่นสองหมื่นเกือบสองหมื่นประมาณนั้น ไม่แพง อืม มีแว่นตาหลุยอันหนึ่งแพงอันละสามบาทสามหมื่นกว่าแพง อันนั้นอะ Dior แว่นตา Dior นี่ไม่ไม่แพงนะ ถูก แต่ไม่ค่อยได้ใส่ใส่ไป ชอบใส่ของถูก ของแพงจะใส่เฉพาะ แต่ถ้าแพทไปฮาวาย ไป beach ไปฮาวายเนี่ย แพทก็จะเอาแต่ของถูกๆไปก็แบบ ไม่ไม่มีของแบรนด์แบรนด์เนมเลย เพราะว่าเรารู้เราไปลุยๆไง อันนี้มันมาลาสเวกัสมันมาแบบหรูๆอลังการงานสร้างมีแต่และเราก็ต้องเอาแต่ของแพงๆมานิดนึงอะไรเงี้ย เราไปไหนเราก็ดูสถานการณ์ด้วย อืม นี่ก็จิบ แก้วแก้วแชมเปญไม่มีก็ใส่แก้วนี้ไปนี่แก้วโรงแรม อืม เดี๋ยวไปเอาขวดแชมเปญมาให้ดู ไม่แชมเปญ sparkling water sparkling wine อืมแต่ติดเรียกแชมเปญก็เรียก เอ้า ซื้อที่นี่มา ลิน น้ำมันจะหยด เอาเพื่อนๆ ลิน หลาย ไม่มีอะไรกินหรอก ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรดื่ม ไม่มีอะไรกินเป็นกับแกล้ม มีแต่เหล้า กินเมาเสร็จที่ห้องแล้วสามสี่ทุ่มก็จะลงไปข้างล่างไปคาสิโนไปหาดื่ม แวะมาเมาส์มอยกับเพื่อนเพื่อนๆเฉยๆหรอกโอ๊ยเมื่อกี้ไปหาดื่มมัน ไปหากินข้าวไปอะไร กินข้าว เดี๋ยวให้คนมาเยอะก่อนจะเมาส์อ่ะ อยากจะเมาส์ไปหากินข้าว ไม่เห็นเราเป็นผู้หญิงหรือเปล่ามันไม่อยากบริการ เพราะทั้งร้านมันมีแต่ผู้หญิงไงมันไม่มีผู้ชาย เด็กเสิร์ฟเด็กอะไรก็เป็นผู้หญิง เด็กบัคเคาน์เตอร์ก็เป็นผู้หญิง ผู้หญิงหมดเลย ที่คาสิโน แล้วเราก็จะไปนั่ง เราหิวข้าวไงตื่นมาบ่ายสามอ่ะ ตื่นมาบ่ายสามเราหิวข้าว เราก็จะไปหาอะไร หาอะไรกินนะพูดง่ายๆแล้วก็จะไปนั่งดื่มสักสองดื่ม enjoy แต่ทิปอะเราก็จ่ายอยู่แล้วแหละ เราก็ร้านนั้นเขาให้ทิปสูงสุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็จ่ายเต็มยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราไม่ได้ไปขี้เหนียวทิปนะ ถ้าแพทอะที่แพทเข้าไปดื่มไปกินนะ ถ้าคิดว่าจะไปจ่ายเต็มที่เรื่องทิปอะไม่ต้องกลัวว่าจะ zero จ่ายเต็มที่ทิปอะไม่ต้องห่วงหรอกอีห่ากูกินข้าวยังไม่ทันหมด กินอาหารยังไม่มันหมดครึ่งจานเลยมันเอาบิลมาเช็ค กิน Margarita กินเหล้าไปยังไม่ถึงหมดครึ่งแก้วมันเอาบิลมาเช็คแพท มันบอกว่า anyway anytime นะ it's okay I'm not rush you อ่า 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 นะ อันเนี้ย take your time แล้วมึงเอาบิลมาให้กูทำไม กูยังแดกข้าวไม่หมดเลย appetizer ก็ยังไม่ไอ ดีเอ่อ dessert sweet dessert ก็ยังไม่ออก อะไรก็ยังไม่ออก มึงเอาเอาบิลมาไล่กูทำไม กูก็ว่ากูจะสั่งดื่มอีกสักแก้วหนึ่งนั่งชิวๆไปเนาะ และทั้งร้านก็ไม่มีคนนะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเต็มนะ ร้านมึงก็ไอ้แม่งโล่งโจ้งหมดเลยไม่มีลูกค้า ก็กูไปนั่งเงี้ยมึงจะตายไหม เอ๋รีบเอาบิลไปเช็ค You want me to charge your room อ่า what's your number your room you want me to charge อ่าจะให้ชาร์จที่ room ไหม บอกค่าอาหารน่ะ เอ๊ะเราก็ไม่อยากจะชาร์จที่ room ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเรามา business trip แล้วเพราะว่าแฟนบอยไอ้ห้องห้องเนี่ยห้องค่าห้องค่าอะไรเนี่ยบริษัทเป็นคนออกอยู่แล้ว เราก็จ่ายกินเองจ่ายเองไงเราไม่ได้ไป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 ยุ่งกับที่บริที่ทำงานเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะจ่ายเองนะบอกฉันจะจ่ายเอง แหมรีบเอาบิลมาไล่เลยอีดอกกูนึกในใจโอ้ขอโทษนะใครจะเข้ามาดูคอมเมนต์อืม อืมอีห่า อืมกลัวกูไปแย่งซีนมึงพวกมึงหรือไง อืม ของขึ้น แทนที่จะสั่งดื่มอีกดื่มก็สั่งแต่ไม่เป็นไรหรอกเราไม่พอใจตั้งแต่เขามาเช็คบิลแล้วแต่เราก็เต็มใจให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่เป็นไรทีแรกก็จะให้แค่สิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ ทิปเนี่ยจริงๆก็แม่งบริการแม่งมึงเห็นกูเป็นผู้หญิงมึงไม่บริการมึงคิดแต่แต่บริการผู้ชายคิดแต่บริการแต่หำหรือไง โอ๊ยไม่อยากจะพูดขอพูดหน่อยเถอะกูของกูขึ้น อ่าถึงไม่ไปถึงไป ดูเนี่ยนึกอยู่แล้วนะถ้าร้านไหนมีผู้หญิงเยอะๆน่ะเด็กเสิร์ฟผู้หญิงเยอะๆนี่ไม่อยากจะเข้าเลยนะจริงๆอ่ะ เออ มันเห็นเราเป็นมันมันมันเป็นอะไรกูก็มารอผัวกูกูไม่ได้ไปหาแขกแข่งกับมึงหรอก อืม เอาในในใครดูเนี่ยสิบเก้าคนเนี่ยไม่คอมเมนต์บ้างเหรอดูฟังอย่างเดียว กูก็ไม่ได้ได้ขนาดนั้นผัวกูก็มีอะไรกูก็มีห่ามึงโอ้ของกูขึ้น <chuckles> พูดแล้วมันมีแต่คนมาส่องมันไม่มีคนคอมเมนต์เนาะมีคนแต่มาสอดรู้สอดเห็นแต่ไม่มีใครคอมเมนต์ดีสินี่นี่มาระบายให้ฟังอืม แหมเราก็อุตส่าห์ คิดอยู่แล้วว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะไปนั่งกินอะไรเงี้ย แต่เนี่ยเดี๋ยวจะลงไปดื่มเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดื่มเสร็จเนี่ยนะ เดี๋ยวจะลงออกลงไปดื่มข้างล่างที่คาสิโนเดี๋ยวจะหาร้านที่มันมีแต่ผู้ชายเสิร์ฟอะมันมีอยู่มันมีบาร์อยู่มีบาร์มีบาร์อยู่ที่มีแต่ผู้ชายกูไปที่ไหนกูไม่ก็จะถูกใจเลยมึงไอ้ห่ากูก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่สุรุ่ยสุร่ายหรือที่ ที่มันอะไรนะกูก็ไปนั่งกินนั่งดื่มกูอย่างเดียวกูก็ไม่เคยมองใครนะไม่เคยจะอะไรกับใครนะ ก็นั่งดื่มเราทิปเทิบเราก็ให้โอเคนะเราก็ให้เต็มที่ อะไรเราก็เตะจ่ายเต็มอยู่แล้ว ถ้าเราไปกินมากินไปเที่ยวเราก็รู้อยู่ว่าเราต้องจ่ายเต็มทิปอะ ทำไมจะต้องมา อืม อืม กินครั้งเดียวแหละไปอีกแล้ว แหม ของเสีย เราทีแรกเราจะสั่งดื่มสักสองดื่มซะหน่อยเลยหมดอารมณ์ไม่ทรงไม่สั่งมาแล้วกลับขึ้นห้องหมดอารมณ์เสียกลับขึ้นห้องนอน โดนไล่ตั้งแต่ โดนไล่เอาบิลมาไล่ตั้งแต่กูอาหารเสิร์ฟกินไปแค่ครึ่งจาน อาหารยังไม่ทันหมด นั่งยังไม่ถึงเท่าไหร่มันเอาบิลเอาบิลมาไล่ ถ้าลูกค้าเยอะนะกูจะไม่ว่าเลยถ้ามี long line หรือว่าคนที่มารอคิวต่อเราเยอะๆนะ ถ้าเอาบิลมาไล่เนี่ยเอามัน make sense เพราะว่าเฮ้ยมึงอย่านั่งนานนะ เพราะว่าไอ้คนนั้นมันก็รอกินอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เข้าใจอันนี้ make sense เพราะว่า อันนี้ ไอ้เหี้ยมึงจะนั่งตบยุงอยู่แล้วร้านมึงอ่ะ คนก็ไม่มี อย่าได้พูด ไม่รู้จะโทรไม่รู้จะระบายกับใครไม่มีที่ระบาย มาระบายกับ YouTube <chuckles> หน้าตากูก็ไม่น่าจะไปแย่งแขกพวกมึงได้หรอกนะกูก็แก่แล้ว What happened คะเห็นว่า <laughs> มาละโอ้ย What happened คะก็มาระบายสิ อืม มาระบายความอึดอั้นตันใจตื่นมาบ่ายสามหิวข้าวตาลายไปหาข้าวกิน ไปหาอาหารกินใต้ถุนโรงแรม ตรงคาสิโนน่ะ ตรงโรงแรมเนี่ยเขาก็มี ลงเอาอาหารเราก็ไปหาอาหารเม็กซิกันกิน อือหือ สั่งอาหารมากิน เอาอาหารมาเสิร์ฟเราเรากินอาหารเขาอะยังไม่หมดครึ่งถ้วยเลยมันเอาบิลมาเช็ค มันเอาเครื่องเครื่องที่นี่มันมันไม่ได้เป็นบิล มันเป็นเครื่องเครื่อง machine อะมันเอามาวางไว้ให้เราแล้วมันบอกว่า anytime นะ I'm not rush you อืม อืมแล้วกูแดก กูยังกินข้าวอยู่มันยังมาเก็บจานกูของกูอยู่ในปากอยู่เลย อืมดอกนึกในใจอืม นี่ใช่ไหมที่ว่า กูไม่มีมีเราไปคนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียวเราไม่มีผู้ชายไปด้วยไง ถึงไปไหน ถึงไปไหนว่าไม่มีแฟนไปอ่ะก็ไม่อยากจะไปนั่งกินคนเดียวหรอก มันอีอี I have been watching you for more than five years and are you strong woman keep up the KEVIN and you I love you video real โอ้ย <chuckles> พิมพ์ภาษาอังกฤษมาเนาะฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่า รู้ว่า ขอบคุณมาก กำลังของกำลังขึ้น เดี๋ยวขอให้เมาส์ก่อนว่าไปนั่งดื่มมาแล้วมันเจออะไรบ้าง เออ ถึงไม่อยากเข้าไงร้านที่มันมีผู้หญิงเด็กเสิร์ฟผู้หญิงเยอะแยะนะ มันทำไมมันมันมันไม่ถูกใจกันเหรอหรือมันหมั่นไส้เราหรือมันเป็นยังไงหรือมันเป็นยังไงกับกูมันเห็นชะนีเหมือนกันนี่มันเป็นยังไงมันอกจะแตกตายหรือไงมันไม่อยากบริการไม่อยากแต่บริการแต่ผู้ชายหรือไงโอ๊ยแต่มันเห็นผัวเรานี่มันบริการดีดีนะถึงมันเห็นเรานี่มันหืมมึงอยากจะบริการแต่ผู้ชายเหรอทำไมมึงไปติดป้ายไว้ว่าว่ามึงจะบริการแต่ผู้ชายอ่ะมันเห็นเราเป็นเอเชียเป็นเป็นผู้หญิงอะกูก็มีเงินจ่ายกูจ่ายเต็มหมดแหละทิปเทิบกูก็จ่ายมียี่สิบเปอร์เซ็นต์กูก็จ่ายแม่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์กูก็จ่ายสูงสุดอืมให้กูร้องเรียนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว <chuckles> ของกูขึ้น <chuckles> เล่นเอากูแบบเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปดื่มข้างล่างจะหาร้านที่มันมีแต่ผู้ชายเออแล้วแล้วอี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 ผัวก็มาว่าไม่ได้นะเลือกแต่ร้านที่มีผู้ชายทำไมก็อีร้านที่มีแต่ผู้หญิงมันก็ไม่มันก็ไม่บริการกูไงเข้าใจกูไหมกูก็อยากจะเลือกไปที่ร้านที่มันมีผู้หญิงเพราะกูก็ comfortable เออแต่มันก็ไม่มันก็ไม่บริการกูไงมันหมั่นไส้อืมกูก็ไปแต่ร้านที่มีผู้ชายแหละเพราะร้านที่ผู้ชายบริการดีอืม <chuckles> นั่งโมโหของขึ้นเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะสักเดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยลงไปดึกๆก่อนสักสามทุ่มตอนนี้มันห้าโมงครึ่งนั่งดื่มในห้องไปก่อนเพราะว่าข้างล่างใต้ถุนโรงแรมอะคาสิโนอะมันไม่มีมันไม่มีเก้าอี้ให้นั่งหรือไม่มีอะไรนะถ้าเราจะไปนั่งเราต้องไปนั่งตามบาร์เขาจะมีบาร์เยอะมากเลยบาร์เล็กบาร์น้อยบาร์อะไรเงี้ยเขานั่งแล้วก็ให้เราดื่มให้เราดื่มแต่เราเป็นผู้หญิงอะมันก็ไม่บริการเรามันบริการแต่ผู้ชายมันเป็นเหี้ยอะไรของมันเออกูจะไปสั่งดื่มได้ไหมกูกลัวมันกูกลัวมึงกูกลัวมาแย่งแขกมึงเหรือไงหรือกูมึงกลัวพวกมึงขายไม่ออกโอ๊ยเออเอองานนี้มันจริงๆนะขอบอกจริงๆเถอะทำไมมันมีปัญหาอะไรกับผู้หญิงวะกูอยากจะรู้นะมึงอยากจะขายให้แต่ผู้ชายหรือไงอืมกูก็มีเงินจ่ายนะไม่ใช่กูไม่มีเงินจ่ายโอ้โหทำยังก็กูอืมหรือมึงจะกลัวมึงจะให้ท่าผู้ชายไม่ได้อืมไปกูก็มีผัวแล้วกูไม่ได้ไม่ไม่มีกูไม่ได้ไปแย่งผู้ชายพวกมึงหรอกอืมของกูขึ้น <laughs> ไปนั่ง นี่มีแต่คนดูนะ ยี่สิบ คนเนี่ยไม่มีใครเม้นเลย อืม ยี่สิบ คนนี่มานั่งสลอสอดรู้สอดเห็นว่าแพทไอ้แพทเป็นของมันขึ้นอะไรอะไรเงี้ยแต่ไม่มีคนคอมเมนต์เลย เออ มีใครมาสอดรู้สอดเห็นบ้าง โอ้ยี่สิบนาทีแล้ว แพทไม่อยาก Live สดนานนะ เพราะว่าเวลามันอัปโหลดลงอะ ลงอ่าวิดีโออะ มันใช้เวลา อืม <chuckles> มานั่งเมาส์กับเพื่อนๆไปงั้นน่ะ โอ้เลอ ตื่นมา ตื่นนานแล้วแหละ หลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆแต่ว่า ลุกจากเตียงอะสะบ่ายสามอืม ลุกจากเตียงบ่ายสาม แต่ก็ตื่นมาตั้งแต่หกโมงแล้วเพราะแฟนไปทำงานแต่หกโมง นั่งเก้าอี้หมุนไปหมุนมา <chuckles> แฟนไปทำงานแต่หกโมงหกโมงเช้าตื่นไปทำงานน่ะกว่าจะกลับเข้าห้องก็นู่นแหละ วันนี้ไม่กลับเข้าห้องเที่ยงคืนเหรอ เพราะว่าต้องไป entertain ลูกค้าด้วย ไปคุยกับลูกค้า แพทก็อยู่คนเดียว ส่วนใหญ่ที่แพทไปเที่ยวอ่ะ แพทก็จะอยู่คนเดียวอย่างนี้แหละ เพราะแฟนก็จะไปทำงาน กินเที่ยวคนเดียว กินอาหารก็กินคนเดียว อะไรก็กินคนเดียว ดินเนอร์อะไรก็กินคนเดียว อืม เพราะว่าเขาจะไปทำงานกว่าเขาจะกลับเข้าห้องก็ สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนั้นแหละ อืม ถึงไม่อยากไปกินอะไรคนเดียวไง ถ้าไปกินก็ไปกินพวกฟาสต์ฟู้ดอะ ไปกินแมคโดนัลด์ไปกินอะไรพวกเนี้ย พวกพวกร้านอาหารไปนั่งดงนั่งดื่มอะ ไม่ค่อย แต่จะจะไปอยู่ เนี่ยคืนนี้จะไป คืนสุด เนี่ยจากพรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้วลาสเวกัสแต่คืนนี้ไปหาดื่มคนเดียว ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน มึงจะขายดื่มให้กูไหม กูเป็นผู้หญิงมึงไม่ขายดื่มให้กู มึงจะขายแต่ผู้ชายใช่ไหม มึงบอกกูมาเลย เดี๋ยวกูเมาของกูขึ้นนะ กูแดกไวน์ไปแล้ว กูเมาไปแล้ว เดี๋ยวกูจัดหนักจัดเต็ม <chuckles> กูจัดแม่งเลย <chuckles> ทำไมมึงอยากขายให้กูหรือไง อืม มีใครมาคอมเมนต์อะไรบ้างเนี่ย มีแต่คนดู สิบเก้า คนนะ มีคนดูแพท สิบเก้า คน แวะมาทักทายแล้วก็เม้าท์มอยแค่นี้แหละว่า มันเกิดอะไรขึ้น <chuckles> มันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตฉัน <chuckles> อยู่ต่างบ้านต่างเมือง แล้วเราไม่คน ไม่ใช่คนบ้านเขานะ มันก็ยาก ไม่ใช่ว่ามันจะ nice ทุกคนหรอก จริง ๆ แพทเดินทางไปทั่วหมด เนี่ย สองสาม ปีเนี่ยเดินทางกับแฟนไปทั่ว หมดตั้งแต่ยุโรปไปทั่วโล ทั่ว ไม่ใช่ทั่วโลก คือไปทั่วน่ะ ตามแฟนไปทำงานทั่วน่ะ ก็ไปเจอสังคมนู่นนี่นั่น แต่ละทีมันก็ไม่ได้ nice กับเราหรอก เขาก็ไม่ได้ nice กับเรา เพราะเรา บางคนเขาก็คิดว่าเราไม่เหมือนเขา คนต่างเชื้อชาติ อือ ยิ่งเราภาษาอังกฤษเราไม่ ไม่ถึงไม่ได้ อันนี้แพทยังถือว่าแพทฟังรู้เรื่องแล้วก็ โต้ตอบได้นะ อืม พักนี้ก็เริ่มเก่งแล้ว ฟังรู้เรื่องโต้ตอบได้หมด จะสั่งอาหาร จะ เขาจะถามเราอะไรเรา เราตอบได้หมดนะ ฟังรู้เรื่องนะ อืม ถือว่าเขาจะถามอะไรมา เราก็จะเอาอะไรไหม จะเอานี่ต่อไหม เอานี่ต่อไหม คุณจะเอาเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้นะ รู้เรื่องหมด อืม แต่ถามว่าให้ไปคุยกับเขาเป็นวรรคเป็นเวรเนี่ยไม่คุย แต่ก็รู้เรื่อง สั่งอาหารกินได้ โต้ตอบได้ แพทเดี๋ยวแพทจะไปแล้ว เพราะว่า Live สดนานมันไม่ดี แวะมาเม้าท์มอยแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ นะจ๊ะ แวะมาเม้าท์มอยระบายความในใจว่า ไปหาอะไรดื่มแล้วมันไม่ได้ดังใจ เดี๋ยวจะลงไปใหม่ ลงไปหาร้านที่มันมี มีแต่ผู้ชายน่ะ มันจะบริการดี ไปแล้วเพื่อนๆ